Lisa, can you teach me Japanese? I said, hi, hi. That's my life, life, baby. I'm a rock star. I'm a rock star. I'm a rock star. It's not hype, hype, baby, make it rock hard. Make a wish, babe. What you wanna do? Dipping out of big cities like a ponzu. It's a fast life, it's an attitude. Put it on a calendar, tell me when to come through. Yes, yes, I can spend it. Yes, yes, no pretending tight dress. Elvis sentence. Oh shit, Lisa rapping. Been on a mission, but I call me catch and kill. I'm still in diamonds, make them chase me for the thrill. Been MIA, BKK, so pretty. Every city that I go's my city. Gold teeth sitting on a dash, she a rock star. Make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said, hi, hi. That's my life, life, baby, I'm a rock star.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีไหมคะขอกอดทีนึงได้ไหมคะ
พี่ตื่นเต้นมากเลยลิซ่าเรื่องจริง
หนู อุ้ยตัวสั่นหนูเห็นอยู่ค่ะ
ใช่
<laughs> หนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่วันนี้สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วเปิดเวทีจนทำให้เวทีนี้ลุกเป็นไฟ
ว้าว
เออสุดๆไปเลย
Face, eyes, body go wild. You want this? Eyes, I'm all about mine. You want this?
ตบมือให้หน่อยได้ไหมทุกคนตบมือส่งเสียงให้หน่อยได้ไหมครับ
ปีหน้าเหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะปีหน้าแล้ว
อยาก ใช่ มันมีตัวอย่างออกมาแล้วอะแล้วก็มีเสียงลิซ่า
ใช่ค่ะ
Welcome
To the White Lotus Thailand ค่ะ
รอแล้วนะ
เขินอ่ะมัน เรียกว่าอะไรอะเป็นการแสดงครั้งแรก ก็เลยตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะแบบจะดูแล้วรู้สึกยังไงแต่ว่าอยากให้ทุกคน ชอบค่ะเพราะว่าหนูตั้งใจเล่นเรื่องนี้จริงๆ
ทำจากหัวใจ บทเพลง
ชั่วนิรันดร์ตลอดไปครับ และ Blinks และ Lilies ทุกคนอยากจะบอกกับลิซ่าว่า one two three
จะรักและ support ลิซ่าตลอดไป
หนูฟังไม่ค่อยชัดเลย
พี่ลิซ่าไม่ผิดเพราะพี่ก็ไม่ได้ยินเหมือนกันครับ เอาใหม่นะ อีกทีนะ อีกทีนะฮะ ภาษาไทยนะทุกคน โอเคนะ เมื่อกี้อาจจะมีผสมระหว่างภาษาไทยภาษาอังกฤษนะฮะอีกทีนะ พวกเราทุกคนอยากจะบอกกับลิซ่าว่า one two three
พวกเราลิลลี่จะรักและ support ลิซ่าตลอดไป
หนูได้ยินว่าพวกเราจะ
พวกเราลิลลี่
พวกเราลิลลี่จะรักและ support ลิซ่าตลอดไปโอ้
โอ้น่ารักมาก
อย่าทำให้หนูร้องไห้กลางงานได้ไหม
โอ้ย เอาล่ะ ลิซ่าฮะ ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของงานของเราแล้ว
ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอก
ค่ะ
มีอะไรจะบอกกับแฟนๆทุกคนบ้างฮะ
ก็หนูดีใจที่วันนี้ทุกคนมาหาหนู
กำลังใจกำลังใจมาแล้ว
ขอบคุณที่ไม่ทิ้งหนูไปไหนแล้วก็ ยังรักแล้วก็คอย support หนูตลอดนะคะขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่า Blinks และ Lilies ไทยทุกคนรอคอยลิซ่า พร้อมที่เราจะมาเติมพลังให้กันเสมอ หมดพลังเมื่อไหร่มาเมืองไทย ทุกคนพร้อมให้พลังลิซ่านะครับ
ค่ะ
และทุกคนรอคอยลิซ่าและพร้อม support ลิซ่าตลอดไป ทุกคนครับ ส่งเสียงดังๆให้กับลิซ่า
อยู่ไกลเวอร์
Kiss me.
Wow!
Under the Paris twilight. Kiss me out on the moonlit floor. Kiss me under the Paris twilight. So kiss me.
น้องลิซ่า
ค่ะ
ดีใจมาก ดีใจมาก ดีใจที่ได้เจออีกครั้งครับ
ใช่ค่ะ
ดีใจไหมทุกคน
ดีใจ
พลังยังมาเต็มอยู่นะ แล้วน่ารักมาก
พลัง energy กันยังอยู่กันไหมคะ
อยากอยู่
สวยเนาะ
เคล็ดลับราคาก็ขาดไม่ได้ เป็นเพราะ Dentiste
เออ
คือหนูรู้สึกว่าถ้าเรามั่นใจในสุขภาพฟันของเราอ่ะ เราจะแบบยิ้มมันแบบโดยไม่ต้อง
ไม่ต้องเขินเลยใช่ไหมพูดแล้วนะ
เขินเลยใช่
งั้นวันนี้คือแบบว่ายิ้มเต็มที่เดี๋ยวมีกล้องซูมเข้ามาเลยนะ นี่ไง มาเลยครับกล้องทำหน้าที่เลยซูมเข้ามา เพราะว่าตอนนี้น้องลิซ่าบอกว่าไม่เขินแล้วนะฮะ
เขินเลยค่ะ
เอาทีนี้เสียงกรี๊ดส่งกำลังใจมาได้นะฮะ
ทุกคนใช้ Dentiste หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่
เขินไหมคะเวลายิ้ม ไม่เขินไหนไหนไหนขอดูหน่อย
นี
โอ้โห
่ ฝั่งนี้เยี่ยม
โอ้โห
ฝั่งนู้นว่าไง ฝั่งนู้นว่าไง
สวยมาก
ด้านหน้าว่าไงด้านหน้า
ร้อยหนูจำไม่ได้อ่ะ มันร้องมันเริ่มยังไงนะคะ วันเพนเดือน
<laughs> ให้น้องในอะไร เรา สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทง
กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ยาวมาก
รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจน้องลิซ่า เอออันนี้ได้ยินไหมได้ยินไหม แล้วเป็นยังไงบ้างชอบไหมครับสำหรับ first fan meeting เลย
ชอบมากค่ะหนู ประทับใจ มากๆ แล้วก็ ดีใจที่ได้เห็นทุกคน มีความสุขแล้วก็ร่วมสนุกไปกับหนูด้วย
เนาะโอ้ยมันมีหลายกิจกรรมมากเลยอ่ะ
เยอะมาก ยังมีใครเบื่อหนูยังคะ
ยังไม่เบื่อ ยังไม่เบื่อ
เจอกันแบบยาว
We can stay here all night, girl.
Yes.
ยาวทั้งคืนได้เลยถูกไหมฮะ
Yes.
ๆไม่หิวหรอ
ไม่หิว
แต่หนูหิว
อ้าว
ช้างช้างน้อยต้องมาแล้วฮะ
ใช่ เมื่อกี้
เออชอบกิจกรรมไหนที่สุดเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้ค่ะชอบชอบทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้มันพิเศษแตกต่างกันไปเนาะ
ใช่ มันแบบเริ่มตั้งแต่ขนม
ขนมที่แบบคิดถึงไม่ได้กินนาน
ใช่ วัยเด็ก แล้วก็ทุกคนแต่งตัวมาเต็มมาก
เออ costume แบบจัดเต็ม
ใช่เลยแบบโอ๊ยเรา happy ที่เขาแบบ happy ที่จะแต่งตัวมา
แล้วเราชอบนะคือแบบได้เห็น moment ที่แบบทุกคนได้แชร์ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่มันมาจากใจมากที่เนาะทั้งชาวจีนด้วยที่บอกว่าเออทำให้รักในเรื่องของการเต้นมาก นี่แหละเป็น inspiration ของเราทุกคนเลยถูกไหม ปรบมือให้น้องลิซ่าหน่อยฮะน่ารักมาก มาฮะ เฮ้ยเตรียมท่าด้วยเยี่ยมเลย หันออกหันออกโอเค เยี่ยมเลยมานับ 1 2 3 1 2 3กันเหนียวโอเคขอบคุณครับ เชิญน้องลิซ่าด้านล่างเลยนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ เข้าใจว่าพูดไปหมดแล้วนะแต่ว่า อีกสักหน่อยครับน้องลิซ่าสุดท้ายแล้วเนาะก่อนที่จะได้ไปกินมะม่วงเบานะครับนะ
ก็วันนี้ เจอกันแบบยาวๆ จุกๆ หนูดีใจมากแล้วก็ happy มากที่ทุกคนดูมีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับทุกๆไม่ว่าจะ sound check fan meet up แล้วก็มาถึงafter party ด้วย ก็วันนี้ กลับบ้านกันดีๆนะคะ <laughs> ใช่ แล้วก็อย่าลืมกินข้าวก่อนนอนนะ เพราะว่าทุกคนใช้ energy ไปเยอะมาก รวมถึงหนูด้วย เดี๋ยวจะไปกินค่ะมะม่วงเบาค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวกินเยอะๆเลย ขอบคุณทุกคนอีกทีนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกนะ ปลายปี
เอ๊ เขาดาวเจอกับน้องลิซ่าไหม เจอแน่นอนนะ แล้วก็ Mysterious Countdown อีก 7 วันรู้กันนะฮะวันที่ 20 พฤศจิกายนนะฮะที่จะไม่บอกอะไรนะฮะ แล้วก็จะไม่ส่งซิกจะไม่อะไรใดทั้งสิ้นเลยนะฮะ อ่ะ Confidence มาปิดท้ายให้กับทุกคนเลยนะฮะ กล้องเห็นอีกแล้วตรงนี้ นี่ ส่งเสียงดังมาให้กับน้องลิซ่าด้วยนะครับ นี่คือ Brand Ambassador Dentiste ประเทศไทยลลิษามโนบาลน้องลิซ่า
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกัน
เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เสียงดังต่อเนื่องมาเลย
Gold teeth sitting on the dash, she a rock star. Make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said, hi, hi. That's my life, life, baby. I'm a rock star. I'm a rock star. I'm a rock star. It's not hype.